Come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
ประกาศหาเจ้าของเงินสำรวจดูด้วยนะครับใครควักไปควักมานี่เงินตก เห็นว่าหลายบาทด้วยนะ จะไปไหนก็บอก เวทีการแสดง หลังจากนั้นเสร็จจากเวทีการแสดงเสร็จก็มาเปิดงาน ศาลเจ้าแม่ประจำปี ทำการแสดงให้เลยนะครับกำหนดการคร่าวๆไว้ประมาณ 18 นาฬิกา
ทับทิม นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับติดต่อสอบถาม ดอกไม้ธูปเทียน น้ำมันเติมตะเกียงวัตถุมงคล นะครับจะเป็นธงก็ดีหรือว่าจะเป็น
ครับ
ผ้าสามสีก็ดีนะครับ
อันนี้ถ้าราคาบ่าย 2 โมงนะ
เอ๊ะ ไหนเขาบอกนางสาวบีมาด้วยเหรอ
มาด้วย
นางสาวบีนะ
ไม่ใช่นางแล้วตอนนี้อันนี้เป็นสุภาพบุรุษ
อ๋อ
ใส่ชุดขาว
แต่เขามีความสามารถ
เขาเรียกว่าอยู่ในหมู่เสียงเราจะสู้เขาไม่ไหว พร้อมหรือยังครับ
ไม่เป็นไรโบราณไปไงก็เป็นกันนะ
เวทีนู้นเอา พร้อมไหม พร้อมแล้วเปิดเพลงเลยมา
เสียงตะโกนพระติ่งเท่งขึ้นสาธุการ กึกก้องกังวานไป ทั่วลานพระรำพิธี สิบนิ้ว ประนมกันฟ้า ลงมาสถิต ให้สำริด ดังจิตมุ่งหมายเชิญนาคา ได้พระสุธาชลาลัย เชิญนารายณ์ผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์ เชิญทศพักดิ์เจ้าลงกา เชิญแม่ มา เสด็จลงมา สู่แดน ดวงชะตา มอบให้ฟ้า ลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐานเทียนเสียงไทยนั้นจง บันดาล กรรมตามบัน อย่าผ่านมากล้ำกลาย เสียงเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉายยากแค้นเข็ญใจ เทียนเสียงทายจงดับ ไป เปลวพรางเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นตักสายแสง ดวงชะตา มอบให้ฟ้า ลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐานเทียนเสียงไทยนั้นจง บันดาล เสียงเทียนจงสว่าง ดังด วังจันทร์ฉาย ยากแค้นเข็นใจ เทียนเสียงทายจงดับ ไป เปลวปลายเทียนคลีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นตักสายแสงเทียนริบหรี่เปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไรอยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน
ครับก็ขอเสียงปรบมือให้ นักแสดงนะครับของบาสลบในชุด